Welcome back to เกมใหม่ของพวกเรานะครับนั่นก็คือเกม Ancestors ไอเกมเวนนี่มันก็มาโคตรจะนานแล้วนะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยได้เล่นสักทีนะคราวนี้นะมันลดราคาเหลือแค่240 บาทก็เลยจับมาเล่นดูแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะกูยังไม่ได้เล่นเลยกูบอกใช้ได้ซะละ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยรังไข่เหรอแล้วก็มีเส้นหมอยออกมาจากรังไข่ซะด้วยนะโอ้โห โอ้โอ้เอ้ย มันจะดีเลย์นานไหมเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้เข้าเกมสักทีไอ้เปรตนี่คือปรับความเร็วคูณ9นะเนี่ยมึงยังไม่มาอีกเหรอเฮ้อเอาล่ะแล้วมาอยู่หน้านี้สักทีซึ่งด้านนี้ก็ดูเหมือนโอ้โหเราอยู่ในกาแล็กซี่เฮ้ยไอ้เหี้ยปลาว่ายน้ำอยู่บนกาแล็กซี่ได้ยังไงวะเนี่ยนี่มันปลาอวกาศเอาเฮ้ยหายไปตัวนึงเอาไอ้นกเวรนั่นฆ่าไปแดกแล้วเอานกเอ้ย อ้าวไอ้สัตว์ทำตกอีกไอ้นกเปรตโอ้โหโคตรงูเอ้ยแล้วแม่งมีลิงเผือกด้วยว่ะอ้าวมันลิงมีหางไม่ใช่เหรอกูเล่นลิงที่ไม่มีหางไม่ใช่เหรอนี่เอาเฮ้ยเอาเลยปลาอวกาศมันยังไม่ตายไงวะโอ้โหโคตรตุ๊กเคอีกแล้วมึงหลุดมาจากเกมเอไปออกเฮ้ยนกยูงกินปลาด้วยเหรอวะ
นกกระสา
แต่จระเข้ก็กินนกยูงนะจ๊ะโอ้แม่งงานทีแม่งเต็มคำเลยกูจะเหลือหรือไงวะเนี่ยอ้าวเรียบร้อยปลาแม่งปลาอวกาศกูตายแล้วแล้วไปไหนต่อเอ้ยมีตุ๊กเคตรงนั้นตัวหนึ่งเฮ้ยเปรมชัยเสือดำอยู่ตรงนี้เราต้องอนุรักษ์เอาไว้อนุรักษ์จระเข้ไอ้สัตว์ไอ้เสือดำแม่งแดกจระเข้โอ้โหโหดเกินมึงคงไม่กินปลาซาดีนกูหรอกไม่นะปลาอวกาศกูตกไปแล้วปลาอวกาศกูไม่น่าจะเหลือซากแล้วเฮ้ย Ancestors ว้าวดูดีจังเลยครับแล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นเกมสักทีวะไอ้รอตั้งนานแล้วเนี่ยเฮ้ยปลาอวกาศกูมาแล้วเฮ้ยก่อนหน้าพวกเราเฮ้ยพี่ลิงกูทำอะไรเฮ้ยลิงมันกินปลาด้วยวะเพิ่งรู้เนี่ยโอเคฮะเราน่าจะเป็นไอ้ลูกลิงหน้าโง่ที่มันก่อหลังพ่อมันอยู่นะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนมึงขึ้นไปทำไมวะกินข้างล่างก็ได้ออกข้างล่างอาจจะอันตรายไงโอ้โหโอ้โหแล้วแม่งไต่มือเดียวด้วยนะมึงไม่กลัวตกเลยหรือไงวะเนี่ยแม่งห้าวอะไรขนาดนี้จะกินปลาแล้วโอ้โหแล้วอาเจนหนักวิ่งเลยไอ้สัตว์เรียบร้อยโอ้โหแล้วแม่งกระแทกหน้ากูอีกพ่อกูตายเลยสัตว์มาโดดวิ่งแล้วอ้อยอ้อยเบื่อ เมื่อไหร่กูจะได้เล่นเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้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 ยซุสอะไรวะเนี่ยอ๋อกระโดดเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมมันใช่เหรอเพราะว่านี่น่าจะเป็นของเกมคอนโซลนะเพราะว่ากดปุ่มบายมันก็ไม่ได้ดีว่ะอ้าวแล้วกูต้องปรับไงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำไงดีไม่ลูกลิงหลงแล้วแม่งผมตั้งค่าปุ่มสอนกูไม่เป็นของเกมคอนโซลไม่เล่นเกมคอนโซลป่าวะไอ้ที่เกมที่มันกดๆอ่ะมันเรียกหาอะไรมันลืมไปแล้วช่างแม่งแต่กูใช้ PC ไงประเด็นแล้วกูจะปรับ PC ไงวะเนี่ยโอ้ยกูต้องเรียนรู้เองเดี๋ยวที่ไม่มีไกด์ใช่ไหมเนี่ยโอเคจัดไปแล้วทำไมมันต้องมีหมาไฮน่าด้วยวะแม่งหน้าตาก็อัปลักษณ์ปากก็เหม็นถามว่ากูรู้ได้ยังไงอะเหรอผมเคยไปแอฟริกามาก่อนนะไม่ต้องถามว่าไปทำอะไรไปกินเนื้อไฮยีน่า เนื้อแม่งเหม็นชิบหายเลยเอ้ยไอ้ตรงนั้นมีอะไรอย่างไปดีกว่ากระโดดกระโดดกระโดดไอ้เหี้ยวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะโอ้โหเป็นนักวิ่งเก่าใช่ป่ะเฮ้ยนี่มันที่ซ่อนนี่หว่าอ๋อให้ไอ้กูกด A ไม่ได้อันนี้มันของเกมคอนโซลเลยกูต้องกดปุ่มอะไรวะปุ่มอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปยังไงเฮ้ยมึงเอากูเข้าไปไอ้เหี้ย กูกด A ไม่ได้อะ A ใน PC มันไม่เหมือนกับ A ในเกมคอนโซล ข่วย เอาละครับสำหรับข่าววานอนแห่งชาติวันนี้ขอนำเสนอวัตถุประหลาดที่เอาไว้สำหรับซ่อนลูกลิงแต่กูไม่รู้มันแล้วครับยังไงท่านผู้ชมบอกกูหน่อย โอเคกูเข้าได้แล้วอะไรวะเนี่ยกูเข้าได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยกูกดปุ่มอะไรวะคลิกซ้ายเหรอเอ้ยคลิกซ้ายคลิกขวาช่างแม่งเฮ้ยแล้วกูกลายเป็นลิงตัวนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวกูปรับ option ก่อนนะ อ้าวแล้วที่ให้ไกด์มันเปลี่ยนจากเกมคอนโซลเป็น PC อยู่ตรงไหนวะเนี่ยช่างแม่งเอ้ยกูเล่นเป็นคอนโซลก็ได้ขี้เกียจละ เอ้ยเรามี sense ที่มันไม่มีด้วย sense ยินเสียงดมกลิ่น สายตาดีใช้ได้นะเนี่ยช่างแม่งกูไปหาลูกกูดีกว่ามันอาจจะไม่ใช่ลูกกูมันใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นเด็กกำพร้ารับเลี้ยงก็เป็นได้นะช่างแม่งกูไปหาก่อนนะแล้วแม่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูจะได้ยินเสียงลางๆเดี๋ยวขอได้ยินเสียงก่อนอ๋อมันตรงนี้นี่เองอ๋อไม่ใช่นะเพื่อนกู เฮ้ยเพื่อนมานั่งทำอะไรกันตรงนี้ฮะมานั่งรูดแหนมกันเหรอ รู้เปล่าว่ามันมีเด็กตกลงไปหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเหมือนมันมีเสียงลิงเด็กอ่ะมึงไปช่วยกูหาหน่อยได้ปะ
เจอมาก็ช้าแล้วหรอ
กูไปหาเองก็ได้มาเอาอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหหน้าผาสูงชิบหายเลยกระโดดไปเลยไม่ใช่แล้วต้องฝึกใช้สมองสักหน่อยแล้วต้องไต่แบบนุ่มนวลนุ่มนวลค่อยๆไต่ลงไปแบบนี้นะแล้วก็กระโดด โอ้กูไม่ตายกูไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยอ้าว โอเคกูมาถึงพื้นแล้วสบายใจโอเคเรามาผจญภัยในป่ากว้างเรามีแซนน้ำง่วยลิงโง่มันอยู่ตรงไหนนะเสียงลิงน้อยลิงน้อยอยู่ตรงไหน ลิงน้อยแม่ลิงน้อยมันอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูอยู่นี่โอ้นั่นไงเจอเลยลิงน้อยลิงน้อยมึงทำอะไรตรงนี้ กด B กูกดไม่ได้ของเกมคอนโซลแล้วกูกดอะไรวะเฮ้ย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 ได้เฉยเฮ้ยตะกี้มึงกดอะไรวะเฮ้ยลิงหน้าโง่กูต้องกดอะไรวะไอ้สัสกดอะไรอ่ะคลิกขวาเหรอ อ๋อกดคลิกขวาอ๋อรู้แล้วไอ้เปรตไอ้ลิงโง่มึงออกมา นั่นแหละกูจะได้แล้วอีกนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละบ้า ไหนที่สุดก็ได้เด็กเปรตนี่มาข้อหาน้ำกูเสร็จแล้วตบหัวแม่งไอ้บ้าไอ้เด็กเหี้ยกลับได้แล้วโอ้โหแล้วไม่ขี่หลังวิ่งใช้กูเป็นทาสเลยเดินเองไม่เป็นอีกไอ้โง่มึงก่อวีรกรรมไปเยอะมึงจะกลับบ้านเหรอไม่กูมานี่นะกูจะพามึงไปหางูนาคอนดอมกับไอ้ตุ๊กเคที่กูเพิ่งเจอตะกี้นี้มานี่เลยมานี่โอ้ไม่ก็ได้ครับไม่ได้ก็ได้ เริ่มกลัวแล้วครับแม่งตัวกูมีความกลัวเดี๋ยวเนี่ยแม่ปกติกูไม่เคยมีความกลัวนะ แม่งลิงกูกระโดดหยองๆเลยเว้ย ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเดี๋ยวกูบอกแปลกๆมามึงขึ้นไปมึงขึ้นไปมึงไม่เหนื่อยหรอกเชื่อกูมึงขึ้นไปแค่นี้ไม่เหนื่อยกูยังทำได้มาเลยตรงแต่2 เมตรแรกอะไรสัตว์ มึงไม่ต้องกลัวมึงจะเหนื่อยนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงหลอดสีแดงไอชิบหายถึงหลอดแดงแล้วไม่เป็นไรถึงพื้นแล้วมึงพักได้แต่ไม่กูไม่ให้พักกูให้มันกระโดดต่อ โอ้โหใจแรงงานลิงหนักเกินโอ้แล้วก็เอาหินด้วยเอาหินต่อ โอ้โหลิงบอกไอ้สัตว์กูเหนื่อยให้กูพักเถอะแล้วบ้านกูมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์อ๋อเอาข้างล่างเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยกูขึ้นมาข้างบนซะหน้าเลยไอ้สัตว์ไอ้เฮ้ยป้าไอ้สัตว์ลงน้ำก็ไม่ลงอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแม่ครับแม่ครับผมกลับมาบ้านแล้วครับผม
ผมติดเกมเด็กติดเกม ขอใจเพื่อนมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะกูปรับแม่งหรือเปล่า ให้หรือเปล่ารู้เปล่าว่ากูเป็นผจญภัยมาโคตรมากเลยไหมครับ
เฮ้ยไอเด็กพวกนี้เนี่ยโอ้ยขมับแม่งไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมจ๋าเมจ๋าไปไหนมา
ได้ซื้อ PC คาตานะไม่หัวหรือเปล่าไม่มีเลยโอ้โหแม่งโอ้โห
มึงเป็นเฮียอะไรกับ PC วะไอ้สัตว์มึงติดเกมพอกับโลกมึงออกไปเลยไอ้เฮีย
งานการไม่ทำไอ้สัตว์เอาแต่เล่นเกมไอ้เอาแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเกม
จะไปทำอีกแล้ว
Ancestors ในคลิปแรกคลิปนี้นะครับผมมีต่ออย่างแน่นอนนะสำหรับซีรีส์นี้ไม่